อยากฟิตง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกดติดตามเลือกสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโค้ชกุ้งทุ่งดอกไม้นะคะ กลับมาฟิตที่บ้านกันเหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะดูมาหลายคลิปเลยเอ๊ะฟิตที่บ้านไม่เห็นค่อยฟิตเลย ใช่ค่ะกุ้งเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ แต่อีกอันนึงที่ชอบก็คือชอบกินมากๆเลย ติดขนมหวานนะคะ แล้วก็ผลไม้ฤดูร้อนนี่ทานเยอะมากหุ่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากหุ่นสวยสุขภาพดีทำได้จริงๆที่บ้านของเราเลือกทานอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วย วันนี้มาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายแบบ full body ได้ทุกส่วนในร่างกายเลย เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มยังไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักนะคะ แต่ถ้าใครแข็งแรงขึ้นแล้วหรือมีดัมเบลนะคะ ใช้เป็นดัมเบลได้ วันนี้กุ้งเลือกใช้ สี่กิโล กุ้งมีอยู่ชิ้นเดียวนะคะ เพื่อนๆที่มีน้ำหนักอื่นก็สามารถใช้ได้ หรือใช้เป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ วันนี้กุ้งจะแชร์แค่หนึ่งเซต เพื่อนๆไปทำให้ครบสามเซตกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ จับขวดน้ำหรือดัมเบลนะคะ ไว้บริเวณหัวไหล่แต่ไม่ได้วางไว้บนหัวไหล่นะคะ จากนั้นยกข้ามศีรษะนะคะอ่าถ้าส่วนบนนี่จะได้ส่วนของแขนแล้วก็หัวไหล่ ส่วนช่วงล่างนะคะ จะเป็นสควอตนะคะ ข้อสะโพกหัวเข่าปลายเท้าไปทางไหนทางเดียวกันนะคะ ยื่นก้นไปด้านหลังเยอะๆ ทำสลับซ้ายขวาแบบนี้นับหนึ่งครั้งนะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะ อย่าลืมทำให้ครบสามรอบนะคะท่าที่สองนะคะ จับดัมเบลหรือขวดน้ำนะคะ ชูขึ้น ส่วนขานะคะ ยืนกางขาประมาณข้อสะโพกให้มั่นคงนะคะ มือที่ไม่ได้ถือดัมเบลเท้าเอวไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นเอาแขนลงมาพร้อมกับยกเข่าขึ้นมานะคะ ด้านหน้า ตอนที่เอาส่วนแขนและเข่าเข้ามาหากันนี่ให้เกร็งท้องมากๆนะคะ ตอนเอาขาลงนะคะ วางที่ตำแหน่งเดิม อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ชูขึ้น เข่าตรงๆนะคะโฟกัสเกร็งท้องให้มาก ท่านี้จะได้ทั้งส่วนของแขน ท้องนะคะ หน้าขาเราได้ด้วยนิดหนึ่ง อย่าลืมวางเท้าที่ตำแหน่งเดิมนะคะ ทำข้างละสิบครั้งสามรอบนะจ๊ะ ท่าที่สามนะคะ จับดัมเบลนะคะ เอานิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะ ล็อกไว้ให้มั่นคงนะคะ จากนั้นนะคะ ยืนกางขาให้กว้างนิดนึงแล้วลงไปหลังตรงนะคะ ให้ขาด้านหลังตึง ยกขึ้น ท่านี้ได้ส่วนของแขนนะคะ ก้นต้นขา ทำสิบห้าครั้งสามรอบค่ะ ท่าที่สี่นะคะจะเป็นซูโม่สควอตนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นด้านหน้านะคะ จับน้ำหนักหรือขวดน้ำแบบคว่ำมือนะคะ อ่ะลงไป แล้วยกแขนขึ้นค้างไว้ประมาณช่วงหัวไหล่นะคะ จะได้ส่วนของ อ่า แขนหัวไหล่รักแร้ ส่วนขานะคะเป็นซูโม่สควอตคือสควอตขากว้างนั่นเองนะคะ ลงไปต้นขาขนานกับพื้น หน้าแข้งตั้งฉากยื่นก้นไปข้างหลังเยอะๆนะคะ ลงไปยกขึ้น ค้างไว้นิดหนึ่งแล้วกลับนะคะ ทำสิบครั้งสามรอบค่ะ ท่าที่ห้านะคะ จับดัมเบลหรือขวดน้ำตรงกลางนะคะ ยกขึ้นมาด้านหน้า สูงประมาณช่วงหัวไหล่นะคะ จากนั้นเอาดัมเบลไปทางซ้าย แล้วขาแตะด้านขวานะคะ สลับกันแบบนี้ ท่านี้นะคะ ให้เกร็งท้องเยอะๆนะคะ ส่วนบนเราจะได้ส่วนของแขนแล้วก็หัวไหล่เหมือนเดิมเนาะ แล้วได้ส่วนท้องด้วยค่ะ สลับทำแบบนี้นับหนึ่งครั้งนะคะ ทั้งหมดสิบห้าครั้งสามรอบค่ะ ท่าที่หกนะคะ ท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เราจับดัมเบลหรือขวดน้ำหัวท้ายแบบนี้นะคะ แล้วไว้ด้านหน้า ส่วนช่วงแขนนะคะ เราจะยกขึ้น ยกขึ้น เกร็งส่วนของหน้าแขนไว้นะคะ ท้องเกร็งด้วยนะคะ ถ้าเรายกขึ้นสลับขาแตะซ้าย ขวา ซ้าย ขวานะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งนะคะ ทำสิบครั้งสามรอบค่ะ เก่งมากเลยทุกคนวันนี้ให้ทำให้ครบสามรอบนะคะ แล้วก็เลือกทานอาหารกันด้วยค่ะ
จบไปแล้วนะคะ ง่ายๆ สบายๆที่บ้านของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเนาะขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกกับการออกกำลังกายที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ